น้ำแตงโมหวานไหมครับ หวานหวานเจี๊ยบไหมฮะ แต่หวานหวานไม่สู้กับหัวใจเรานะ
คนแก่พระเอกคนแก่
จะเล่นเล่นให้หมดเลยเออตุ๊กตามาปล้นดิ
เอ
กูเอาไปให้สาว
อ เออ
เข้าใจปะ
อุ้ย
ผมก็เอาไปให้สาว
สุดยอด
เออกูจะให้สาวทำไมอ่ะ
เฮียมึงสุดยอดเลยว่ะเฮียมึงแบบว่ารักของคนอื่นแบบว่ากับคนที่ไม่มีทางสู้มึงโคตรเก่งเลยว่ะ
เออ
เพื่อนผมหน่อยเพื่อนผมมันมีมันมีของไม่ดีฮะช่วยตรวจให้หน่อยด้วยไอคนนี้ไอคนนี้มันมันเป็นนักเลงไอคนนี้มันเป็นนักเลงมันต้องพกอะไรบางอย่างมาแน่เลย
ไม่มีไม่มีอะไรไม่มีฮะไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มีดอกแรกกูจะโดนเลยเนี่ย
เฮ้ยต้องเอาไว้เพื่อน
ไอใส่กูขี้โม้เยอะเลย
ค่ะพี่ผู้ชายเยอะแต่ช้างตุ๊กตาด้านในเลย ชุดละสามดอกค่ะชุดละสามดอกเลย
ไอ้เหี้ยจบแล้วดอกเดียวกูลั่นเลย
แถวนี้รถเยอะไปว่ะ
แม่งทุบรถเล่นเลยเหรอไอ้อะ
นายแม่งเก๋าจังวะ
เอ้ยหาเรื่องอะไรด้วย
ช่วงนี้อยากมีเรื่องเหรอ
อย่าไปเรื่องวะช่วงนี้แบบว่าเรื่องไม่กบปากไม่อยู่อยู่ไม่นิ่ง
อ๋อคือแบบจะหาเรื่องกบปักแถวนี้นะ
เออใช่วันนี้เรามาอยู่งานวัดว่ะนาย
เอองานวัดนี่แถวไหนวะ
แถว อ่ะกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าแถวไหนวะกูมา
เอ้า วันนี้เว้ยเราสองคนแบบคุมอาณาเขตที่นี่หน่อยมาเพื่อนกูไม่รู้นะเว้ยว่าแถวเนี้ยนักเลงแม่งเยอะหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออ อืม ใช่
เอออยากให้รู้ว่าว่าสองคงอ่ะคือแบบยิ่งใหญ่แค่ไหนอะไรเงี้ยก็จะมาประกาศสักขีพนาวุธขีพนาวุธแล้วก็ mission สี่สิบสอง แปดมาตราห้าสิบสอง หนึ่งสองสี่แปดนะเพื่อน เออ เตะแม่งมดเดี๋ยวม้วงเอาเลย
อืม อ๋อมึงมีเรื่องกับมุกซะแล้ว
อืมเออเอาปะล่ะ
เฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นๆ
เอาปะล่ะ ป้ารู้จักไอ้นี่ป้าแก๊งแก๊งอินซีอ่ะ
ไม่รู้จักหรอก
ผมมาแก๊งอินซี
ไอ้สีแดงอ่ะ
อินซีแดงไงกับเพื่อนเนี่ย
ใช่ อินสีแดงผมตามหามันอยู่
คือ คือคือคือ
พอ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 
ป้าเจอไอ้เปียกป่ะถ้าเจอบอกผมนะไอ้เปียกอ่ะไอ้เปียกอ่ะ
เพื่อนเพื่อนนั่น
ถ้าถ้าเจอเปียกก็บอกผมนะคอนเสิร์ตว่ะ
เออ
แต่อย่าให้เจอไอ้เปียกนะเดี๋ยวกูจะเล่นให้
เออเปียกเป็นไข่ไว้โอ้ยตั้งแต่มาว่ะ แต่ว่านายมันก็เหมือนคนจีนอยู่นะ
นายเคยดูมาเฟียเซี่ยงไฮ้เปล่า
เฮ้ยเซี่ยงไฮ้เออใช่ว่ะนายคือไอ้เซี่ยงไฮ้เลย
เออแต่เราไม่ใช่เซี่ยงไฮ้ว่ะ
เออเซี่ยงอะไรวะ
เราเป็นปักกิ่ง กินแตงโมดีกว่า
เราเป็นแตงโมเลยเราแตงโม
เน ครูปะ
เอาน้ำมะพร้าวแก้วหนึ่งครับ
ไม่
ขายใน
เขาเขาขายแตงโม
อ๋อเอาแตงโม
อยากกินน้ำแตงโมจังเลยครับ
เอาน้ำแตงโม
หวานน้ำแตงโมหวานไหมครับ
หวาน
หวานหวานเจี๊ยบไหมฮะ
เจี๊ยบ
แต่หวานหวานไม่สู้กับหัวใจเรานะ
ส่วนผสมมีอะไรบ้างฮะ
ก็คือมีแตงโม
แตงโม
น้ำแข็ง
ใส่เยอะที่สุดคือนะ
ใจค่ะใจ
ใจ คืออะไรนะใส่ใจเยอะที่สุด
อ๋อใส่ใจเยอะที่สุด
ใช่ฮะ
ชอบคนเต้นเก่งไหมครับครับ
ชอบค่ะไปเต้นให้ดูหน่อย
นี่นี่เอวผมเอวเอวเพื่อนผมนี่สุดยอดเลยนะ ไป อ๋ออ๋อ มาว่ะ เฮ้ยจะล้างล้างกระพังเลยเนี่ย วันนี้มาคนเดียวเหรอฮะ
มาคนเดียว
อ๋อเหรอ
โอ้ย
ไม่มีมีแฟนมาช่วยเหรอ
เฮ้ย
เดี๋ยวตามมา
กู เดี๋ยวอะไรนะ
เดี๋ยวตามมา
เองเราเราไม่กินแล้วเรากินแล้วอื่นด้วย
งั้นงั้นงั้นไม่กินละ
ขอบอกไอจีแม่ค้าหน่อยฮะ
J underscore N ห้าตัว dot P ค่ะ
เฮ้ย
น้องๆแถวแถวแถวนี้โจทย์เยอะปะจับ
พี่สองคนน่ะคุมที่นี่รู้เปล่านี่มานี่ดิเฮ้ยเด็กเด็กไหนวะไอ้น้องเด็กถิ่นปะ
เฮ้ย เฮ้ยเด็กเก็ตเด็กเก็ต
เด็กสเก็ตเหรอ
สเก็ตเนี่ยมึงดูดิแต่งตัวแบบเหมือนสเก็ตเลยเออ
เฮ้ยแม่งเด็กเด็กเทพว่ะ
เด็กเก็ตว่ะ
เออเด็กเก็ตว่ะ
น้องมีสเก็ตปะขอดูหน่อยดิ
ไม่มีครับพี่เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่แถวนี้พี่คุม
เข้าใจปะเข้าใจอย่าให้ต้องพูดเยอะเข้าใจ
ใช่ปะ เฮ้ยเสื้อสวยว่ะ
พี่ไอ้เนี่ยมันมองผมเนี่ยพี่
เฮ้ยคนนี้เฮ้ยเป็นผู้หญิงไอ้เหี้ยคนแก่เฮ้ยคนแก่
กูจะเล่นเล่นให้หมดเลยเออตุ๊กตามาปล้นดิ กูเอาไปให้สาวเข้าใจปะ
เออ เออ เฮ้ย
ผมก็ไปให้ตาม
สุดยอด
เออกูจะให้สาวทำไมอ่ะ
เฮียมึงสุดยอดเลยว่ะเฮียมึงแบบว่ารักของคนอื่นแบบว่ากับคนที่ไม่มีทางสู้มึงโคตรเก่งเลยว่ะเฮ้ย
เออ มึงชมกูใช่ปะ
กูชมมึง
ฮะ
ครับพี่ชอบไหมครับ
ฮะ
พี่ชอบไหมครับ
อะไรนะ
พี่ชอบ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันขอเราถ่ายรูปมันไม่รู้จักชื่อช่อง
เขา
มึงมึงขอกูถ่ายรูปป่ะ
ไม่ไม่อาจจะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะน้องมึงขอพี่ถ่ายรูปแต่มึงไม่รู้ว่ากูช่องอะไร แต่นายชอบกินไหมเหรอวะ
ใช่เรากินชอบเราชอบกินแมลง
นายชอบกินแมลงเหรอเฮ้ยนายชอบกินนี่ป่ะรถด่วน
เราชอบกินอันนี้
อ๋ออันเนี้ยอันเนี้ยรถด่วน
ใช่เธออยู่ตรงนั้น
ไม่อาจเอื้อมถึงคงไม่มีวัน ยิ้มเลยยิ้มเลย เธออยู่ตรงนี้
ให้ใครต่างมาโอ้ยดูดิคน
ป้อม
ฉันได้เพียง
แต่มอง โทษนะครับน้องมางานวัดก็ได้ตุ๊กตาแต่ถ้าเธอใจเซมาเธอจะได้รักกับเรานะ
โดนแน่
น้องน้องชื่ออะไรอ่ะ ชื่ออะไรครับ
ชื่อโดนัทค่ะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อโดนัทค่ะ
โดนัทเหรอมามาใคร
มากับเพื่อนค่ะ
มีแฟนปะ
มีแล้วค่ะ มีแล้วค่ะ
ไม่ว่าเขาไป สวัสดีครับสวัสดีครับเป็นแดนเซอร์แบบว่าลำวงใช่ไหมอ๋อเป็นลำวง
ชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่อเนทอ๋อ
ชื่อเนทเหรอครับพี่พี่รู้ไหมว่าเข้าวัดอ่ะหวังจะได้บุญ แต่ถ้าเนทมองตาเราอ่ะหวังจะได้ใจนะครับ
อุ้ย
อยากจะพาไปปาโป่งแป๊บหนึ่งได้ไหม เฮ้ย
จริงเหรอ
จริงไหมเนี่ย
เพื่อนชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่อกิฟต์ค่ะ
ชื่อกิฟต์เหรอ
แบบว่าเล่นบิงโกเล่นอะไรเราบอกได้เลยนะ
เออ
เต้นเหนื่อยไหม
เหนื่อย
เป็นชั่วโมงเลยไหมเต้นเป็นชั่วโมงเลยเหรอ
สี่ชั่วโมง
ปกติเต้นแบบไหนอะแบบมีมีท่าแบบท่าเต้นไหมเต้นยังไง
อ๋อ
มีหลายท่าค่ะ
มีหลายท่า
อุ้ยจริงเหรอมีท่าอะไรบ้างฮะ
อ้าวก็มีหลายท่าดูผมจะให้ดู
แต่เราก็มีมีมีอยู่ท่าหนึ่งนะ
มึงแต่ มึงก็ถามสองแง่
ไม่
ท่าเต้น
กูหมายถึงท่าเต้นไง
อ่าโอเค
คือวันนี้เราจะเราจะมาปาโป่งให้กับเนทกับกิฟต์
เออ อ่าเดี๋ยวได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยรู้
เดี๋ยวรู้เลยรู้กันได้
ดอกแรกกูจะโดนเลยเนี่ย
เฮ้ยต้องเอาไว้เพื่อน
ไอ้ใส่กูขี้โม้เยอะเลย
ค่ะพี่ผู้ชายเยอะแต่ช้าตุ๊กตาด้านในเลย ชุดละสามดอกค่ะชุดละสามดอกเลยสามสามเอ้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยดอกเดียวกูลั่นเลย
เราต้องทำเพื่อสาว
เพื่อสาวเขามากันแล้วเราอย่าให้ผิดหวัง
ต้องได้ตุ๊กตากลับบ้าน
ถูกต้องเอาเลยแรง
ดูนะดูนะ
ให้โดน
สามดอกยี่สิบบาทค่ะร้านนี้ผู้ชายร้านนี้ผู้ชาย
อาจจะผิดพลาดนิดหน่อย
อ่ะซ้อมมือ
ซ้อมมือ
เดี๋ยวซ้อมมือก่อน ต้องไปได้แล้วนะอุ้ยโอเคเดี๋ยวเราเจอกันข้างบนเวทีเดี๋ยวไปเต้นด้วยนะ
เข้ามาปาได้เลย ชาร์จตุ๊กตา
เดี๋ยวเราพยายามเอาตุ๊กตาไปให้เดี๋ยวข้างบนแล้วกัน
ต่อป่ะ
ได้
ไอ้สาม
ถ้าเราได้ตุ๊กตาเนี่ยไปนั่งชิงช้าสวรรค์กับเราได้ไหม
อ่า
เที่ยงคืนนะ
มึงรอปะ
เอากูรอ
อ่ามึงรอนะ
เที่ยงนะกินมันสี่หลายเรื่องน้ำตาล
น้ำตาล
อีกคนนึงสีชมพู
ได้เดี๋ยวเอาขึ้นไปให้ลุง ซื้อได้ปะ ซื้อได้ไหม
ไอตัวใหญ่ที่อะไรตัวใหญ่
เท่าไหร่เท่าไหร่ตัวเท่าไหร่
ซื้อเลย
เอาเว้ย มาลองอีกเกมหนึ่ง
ลุงเดี๋ยวผมขอเพิ่มอีกสองชุด ได้ได้ได้ เมื่อกี้เขาบอกว่าเราได้ทั้งหมดยี่สิบตัว
อ่า
แต่เราได้อันนี้เราไม่ได้ใช่
ตัวใหญ่ไม่ได้ดิ
อาจจะไม่ได้
น้องเนทชอบสีชมพู
สีชมพูอ่ะได้แล้วหนึ่งอีกตัวมันได้อีกตัวหนึ่งเนาะเอานี้อันนี้อันนี้สวยอันนี้สวย
ตัวไหน
อันนี้ดูแบบว่าเป็น Care Bear
นี่ตัวนี้
เฮ้ยเฮียสุดยอดได้เลยเว้ย
เออได้แล้วแต่ตัวมันเล็กไปหน่อยว่ะ
บอกเขาว่ามันหด
อ๋อตัวมันหด
มันหดตำรวจมา ตำรวจมา ไม่อยากมีพิรุธเนี่ยเฮียอยากมีพิรุธ
พี่ ถ้าเขามาถามมาบอกว่าไม่รู้พี่มีพิรุธเนี่ยโอ้โห
เพื่อนผมหน่อยเพื่อนผมมันมีมันมีของไม่ดีฮะช่วยตรวจให้หน่อยด้วยไอ้คนนี้ไอ้คนนี้มันมันเป็นนักเลง ไอ้คนนี้มันเป็นนักเลงมันต้องพกอะไรบางอย่างมาแน่เลย
ไม่มีอะไรไม่มีฮะไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มี เอามาจากไหนอะ
ข้างหน้าเลยพี่
พี่ได้กี่ตัวได้ตัวเดียวเหรอ ผมได้สองตัว
แลกแลกไหม
แลกอะไรไหมเดี๋ยวพี่ผมให้พี่สองตัวเลย
คุ้มเลยเนี่ย
ผมเอาแค่ตัวเดียวแต่แต่ผมให้พี่สองตัว
ให้หลานเร็ว
ร้านร้านมีคนนะ
เฮ้ยเอ็ก เขาบอกว่า
คนเดียวนี่สิ
นู่นแลกแลกกันตัวนู้น
แลก
แลกกับตัวนี้ปะ
โอ้
เอาตัวใหญ่ แต่พี่ต้องไปรีน้องต้องไปรีวิวร้านส้มตำยำกระเทยให้พี่นะ
อ๋อ
เอาดิเอาดิเอาพี่ให้ปะล่ะ
อ่ะพี่ให้
เอาจริงเปล่า
แต่ต้องไปรีวิวร้านส้มตำยำกระเทยพี่
อ่ะได้ได้เลยอยู่ตรงไหน
ลาดประดุกปากซอยวัดลาดประดุก
อ้าว
เขาไม่ได้อยู่ที่นี่เหรอ
ไม่ได้อยู่ที่นี่ แต่ว่าที่นี่มีร้านเป็นเฟรนช์ฟรายปวดฟรายทอด
อ่าอ่ะ
อ่าอ่าเดี๋ยวเลยอ่า
เอาตัวนี้นะเอาตัวนี้นะแม่แรกกันนะ
ตัวนี้นะให้ให้ผม
ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ
อ่า อ่าอ่า
อ่ะ
โอ้โหดิวของ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ได้แลกกับการรีวิว
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ
ผมทำเพื่อเนส
เดี๋ยวนะ
นะ
มึงไม่สงสารน้องเหรอ อันนี้คือร้านอะไรนะ
ร้านเฟรนช์ฟรายไส้กรอกฟรายปวดฟรายจ้ะ
ไม่ได้เอาแบบมันฝรั่งมาทอดใช่ไหม
อ่าเราเอาเฟรนช์ฟรายอ่ะ
เอาเฟรนช์ฟรายมาเป็น
มามาคลุกมาคลุกกับแป้งให้มันเป็นกรอบนอกนุ่มใน
อ๋อ
ใช่แล้วเราก็เอาเป็นอ่าปวดฟรายเนี่ยมาคลุกมามาทำเป็นเป็นให้มันเป็นเฟรนช์ฟราย
อ่ะฮะ
ขอชิมนะฮะ เป็นไงเป็นไง
กรอบ อืม
พี่ผมผมอยากโดนตอกอ่ะ
ได้เลยค่ะ
อยากโดน
เดี๋ยวจัดให้
ใช่ เอาเลยอะพี่อันนี้อันนี้ช่วยอะไรอ่ะพี่
เอาเลย ช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อร่างกายเส้นเอ็นเราให้เราหลับสบายขึ้น เออ ตรงไหนที่เรามีอาการตึงปวดเมื่อย หาย
จริงเหรอพี่
หายเลย
หาย
ผมผมเคยปวดเอวอ่ะปวดเอว
อ๋อทำไมถึงปวดเอวอ่ะ
เพราะว่าผมเต้นบ่อยใช้เอวเยอะใช้เอวเยอะ
อ๋อ ใช้เอวเยอะ
ใช่
มันรู้สึกแบบฟินกว่าใช้มือนวดอีกนะ <laughs> รู้จักไหม บอกไม่ถูกแล้วเพื่อน
ดี กูดกูด
กูเลยอะ รู้สึกรู้สึกสบายกว่าไหม
ดีนะ
อันนี้ก็คลายเส้น หลายคนที่แบบว่าเป็นไมเกรนนะลองมาดูเลยนะเพราะว่าวิธีการนวดแบบนี้อาจจะแบบว่าคลายเส้นได้ดีกว่าคนที่เป็นไมเกรนนะเขาตอกตอกหัว
คอบ่าไหล่นะคะ
ครับเอาเอา
ว่าไงนะคะ
ไอ้ไมเกรนนะฮะไมเกรน
ค่ะ อันนี้
อ๋อ
บางทีบ่าคอบ่าไหล่เราตึง มันก็จะทำให้เราปวดหัวนิดนึงนะคะก้มคอนิดนึง อันนี้เวลาตอกไปมันอาจจะวิ่งวิ่งในหัวไม่ต้องกลัวนะคะ มันเป็นการแก้เส้นไม่ได้ตอกแรงมาก ตอกไปที่กล้ามกล้ามเนื้อ
รู้สึกโล่งเลย การการโดนตอกมันก็ดีเหมือนกันนะเพราะปกติเรานวดไงแต่เราไม่เคยโดนตอกไง ทำไมมึงมองเหมือนมึงไม่เชื่อใจกูเลย
เอากูกำลังฟินอยู่แต่เนี่ยกูจะตอกอยู่
อันนี้ตอกอะไร
ตอกเอาไมเกรน
อ่าเออลองหาลูกค้าพี่เขาหน่อย พี่ตอกไหม
ยี่สิบบาทนะครับ
เขามีบริการตอกนะช่วยคลายเส้นนะพี่ถ้าพี่ลองตอกดูอะลองนี่ครับนวดตอกเส้นสี่ภัยนะครับผมคือตอกดีมาก ลองดูไหมฮะนวด ดีกว่านวดสิบเท่า
ประกบไหมครับ
นวดสิบครั้งไม่เท่ากับตอกครั้งเดียว ลองดูไหมปวดอะไรมั้ย
ครับตีดอกเลยจ้า
ปวดลองไป
ปวดใจ
ปวดใจเหรอนี่มาปวดใจเฮ้ยปวดพี่ปวดใจตอกได้ปะ ไอ้วันนี้เอาตุ๊กตาไปให้น้องเลยนะชื่อน้องเลยนะน้องเนทน้องเนทน้องเนทกับน้องน้องกิฟน้องกิฟอ๋อคือหน้าเขาเหมือนกันหมดเลยอะกูไม่รู้คนไหนวะ
คนไหนวะคนนี้วะ คนไหนคนนู้นคนนู้นวะ หน้าเหมือนกันหมดเลย
ไปหาเขาไปหาเขา เนท เรา เราตุ๊กตาให้เธอ เอาให้ อ่า อ่า โอ้โหดิวของ เดี๋ยวเก็บไว้ให้ไหม
ยังอีกคนนึง
กล้องมา
คนไหนวะ
มาดิไปเรามาส่งให้เลยนะ
โอเค
Wow.
ของแท้แท้ว้าวของจริงของแท้มึงต้องโดนสตีกูแน่ ลุงแม่งโคตรสุดยอดเลยอ่ะ